เมื่อ
ที่เราแบบ
Copy ครบทุกแผ่นแล้วก็จะได้ไฟล์ตัวนี้
เสียง
เนี่ยครับจาก CD ตัวนี้นะ
ถ้าจะแข่งกันนะเว้ยไว้อะ
4 แผ่นไอ้ 2แผ่น จากนั้นเราก็ extract ไฟล์คือแตกไฟล์ตัวนี้ คลิกขวาแล้วก็เลือก คลิกขวา
ถ้าฟังไม่ได้อะเออ
เลือก อันนี้นะฮะ แยกไฟล์001
ทำไมมันต้องมืดเลยวะเอ้าได้แล้วเว้ย
กดปุ๊บให้ใส่ password
สัตว์กูไปแล้วกูรอแป๊บ
ใส่ password แล้วก็เอาตัวเนี้ย
กูได้เล่นแล้ว
ตัวเนี้ย password แตกไฟล์ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย
สมัครตัวใหม่อ่ะบีทจะดีมาก NF อ่ะได้สนงสไน
ตัวนี้ เสร็จปุ๊บ copy แล้วก็มา paste ในตัวนี้วางเข้าไป
เอาเถอะเองเองให้มันไปเถอะ
ปุ๊บแล้วก็กดตัวนี้ extract เมื่อ extract เสร็จแล้วจะได้โฟลเดอร์ตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวมันคลิก เข้าไป
โอ้ยเหี้ยแม่งกูยิงหลายทีแม่งไม่ตาย
จะมีไฟล์ เต็มเลยไฟล์ ทีนี้จะมีไฟล์พวกนี้อยู่เราอย่าเพิ่งไปสนใจมัน เอา back กลับ back กลับ back กลับมาหน้านี้ มาดูตัวนี้นี่ Origin ให้ติดตั้งตัวนี้ ติดตั้งเสร็จแล้ว ให้เราล็อกอินเข้าไป ตั้งตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ ตัวโฟลเดอร์ที่เรา extract มา จินโอเค เธอ เอา A 1 2 3 4
แล้วผีไม่ตกอะมาจากสนใจพรุ่งนี้ไปดูที่ตลาดสด แล้วใช่ไหม ก็ส่งทาง ส่งทางไป M ไงวะ M M M อะไรวะ ส่งทางพัสดุ พัสดุอะ
อ๋อ
พัสก็ส่ง
ใส่รหัสผิด
ส่งทางพัสดุ
I
มึงอยู่สองอะไรสองสามเนาะ
A
เป็นอะไรเนี่ย
C O ใส่รหัสผิดหลายรอบมาให้ใส่ตัวนี้
คานเหอะ
โค้ด
รำคาญเหอะอะไรที่อะไร
เข้าได้แล้ว
ออกมาตรงนี้แล้วฉันใจ
เข้าตัวนี้นะครับตัวนี้
เกลียดอะไร
ติดตั้งเสร็จแล้วล็อกอินเข้าไปคือเข้าระบบล็อกอินคือเข้าระบบ
บอกมึงชัดเลย
ปึ๊บเข้ามาตัวนี้ มันก็จะถามว่าโหมดอันไหน มีโหมดออฟไลน์เขายืนยันกันเข้าระบบแล้วกดตัวนี้
นี่เรียนที่จะทั้งสงคราม
ปึ๊บมันจะขึ้นหน้าตัวนี้มา
ส่งก็เออเออ
มา ค้าง ได้แล้ว ขึ้นหน้านี้มาให้เรามามุมซ้ายบนนี่คำว่า Origin นี้ คลิก เลือกโหมดออฟไลน์ ปึ๊บ เป็นโหมดออฟไลน์ ไม่ได้เชื่อมต่อเป็นโหมดออฟไลน์ แล้วก็กากบาทออกไป
เชี่ย
เสร็จแล้วเรามาดูโฟลเดอร์นี้ Copy ไฟล์นี้
เชี่ยเลยจ้า
กล้องมันไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็ back กลับมาโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มา มีไฟล์เยอะๆปึ๊บเราก็ทำการ วางทับไป
เอ้าไอ้เหี้ยปืนมันแรงปะวะกูยังไม่ทันเหี้ยอะไรเลย
เขียนทับทั้งหมด เขียนทับไป
มึงอย่าไปเล่นห้องแบบนั้นดิมันสู้มันไม่ได้หรอก
ทับไฟล์เดิมครับ เสร็จแล้วเรามาไฟล์ตัวนี้ที่เรา
เอาไหมห้องเอ้า
Copy มาตะกี้นี้ NFS 86
มึงเห็นด่ามันนี่หว่า
เล่นไม่จบอีกแล้วอ่ะ
คลิก Run admin
เหี้ยอะไรกูเสย
คลิก Run admin กด yes
โอ้ ยร้านนี้นี่เองที่ฟาร์มต่าง
รอครับเสร็จเกมขึ้นมาแล้ว โหลดแล้ว
กูยิงได้ ได้เสย ได้ตัวหนึ่งไง
มึงไปยืนตรงนั้นดิน่ะ
นั่นน่ะอ้าวอย่างน้อยกูก็ได้หนึ่งตัว อย่างน้อยก็ได้หนึ่งตัวแล้ววะภูมิใจ เห็นไหมเฮ้ยเหี้ย ไม่ได้